สถานการณ์น้ำท่วมใหญ่ในหลายจังหวัดภาคใต้ค่ะนายพีรพันธ์นะคะสาลีรัฐวิภาคค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่ากระทรวงพลังงานนะคะได้มอบหมายให้หน่วยงานในกำกับดูแลของกระทรวงพลังงานเนี่ยเร่งดูแลช่วยเหลือประชาชนค่ะพร้อมติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยเมื่อวานนี้นะคะนายเอกนัฏพร้อมพันธ์ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมก็ได้มีการลงพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะเพื่อเป็นประธานนะเปิดศูนย์อุตสาหกรรมรวมใจช่วยพี่น้องชาวไทยประสบภัยน้ำท่วมค่ะโดยมีนายณัฐพลรังสิตพลค่ะปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมนายโชตินรินทร์เกิดสมค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาคณะผู้บริหารกระทรวงอุตสาหกรรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในพื้นที่และผู้บริหารเอกชนในจังหวัดสงขลาเข้าร่วมนะคะณศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่สิบเอ็ดจังหวัดสงขลากรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะในการนี้ในรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะพร้อมคณะยังได้มีการพูดคุยนะคะติดตามความเสียหายพร้อมมอบหมายให้สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดในพื้นที่ค่ะกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะร่วมบูรณาการกับภาคเอกชนจัดตั้งศูนย์ประสานหน่วยงานช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ค่ะเตรียมพร้อมมาตรการต่างๆรองรับสถานการณ์หลังน้ำลดผ่านสามมาตรการด้วยกันนะคะได้แก่ หนึ่ง มาตรการเร่งด่วนช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเร่งช่วยเหลือเยียวยาผู้ประกอบการนะคะและประชาชนที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่นะคะ สอง มาตรการฟื้นฟูหลังน้ำลดผ่านการให้คำปรึกษาปัญหาธุรกิจอุตสาหกรรมค่ะและช่วยเหลือในการปรับปรุงกระบวนการผลิตฟื้นฟูเครื่องจักรระบบไฟฟ้านะคะเพื่อปรับปรุงกระบวนการผลิตให้กลับมาดำเนินการได้นะคะอีกทั้งยังมีการสนับสนุนค่ะเงินทุนหมุนเวียนนะคะเพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนในด้านของการเงินนะคะแก่ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมค่ะ สาม เรื่องของมาตรการเตรียมความพร้อมด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยนะผ่านการจัดทำแผนรองรับการเกิดอุทกภัยค่ะเพื่อเตรียมความพร้อมด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยนะคะโดยมีการจัดทำเช็คลิสต์นะคะเมื่อเกิดเหตุอุทกภัยการสร้างผนังกั้นน้ำนะคะมีการสอนวิธีการป้องกันอุปกรณ์เครื่องจักรเป็นต้นนะคะนายพงพลยอดเมืองเจริญค่ะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและโฆษกกระทรวงอุตสาหกรรมได้มีการเปิดเผยนะคะว่าการใช้พื้นที่ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ สิบเอ็ด กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมณจังหวัดสงขลาจัดตั้งเป็นศูนย์อุตสาหกรรมรวมใจช่วยพี่น้องชาวไทยประสบภัยน้ำท่วมรวบรวมสิ่งของนะคะเครื่องใช้อุปโภคบริโภคของใช้จำเป็นและยารักษาโรคเนี่ยได้บรรจุถุงนะคะถุงอุตสาหกรรมรวมใจไม้ไม่ทิ้งกันนะคะเพื่อที่จะระดมและลำเลียงส่งมอบไปให้เป็นกำลังใจค่ะกับผู้ประสบภัยนะคะในพื้นที่บรรเทาความเดือดร้อนเป็นการเร่งด่วนนะคะซึ่งเบื้องต้นเนี่ยก็ได้มีการจัด เตรียมถุงยังชีพนะคะจำนวน สองพันห้าร้อย ชุดนะคะโดยมีการปล่อยขบวนคาราวานค่ะถุงยังชีพผ่านรถบรรทุกค่ะส่งมอบให้จังหวัดจังหวัดละ ห้าร้อย ชุดด้วยกันนะคะก็ได้แก่จังหวัดสงขลาพัทลุงนราธิวาสยะลาแล้วก็ปัตตานีนะทั้งนี้ หากผู้ใดสนใจอยากที่จะสมทบทุนนะคะหรือว่าร่วมสนับสนุนสิ่งของอุปโภคบริโภคสามารถติดต่อได้ทางเบอร์โทรศัพท์นะ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า แปด นะคะผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ สิบเอ็ด สงขลาหรือว่าจะเดินทางไปด้วยตนเองค่ะที่ศูนย์อุตสาหกรรมรวมใจช่วยพี่น้องชาวไทยประสบภัยน้ำท่วมนะคะณศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ สิบเอ็ด จังหวัดสงขลากรมส่งเสริมอุตสาหกรรมค่ะ